สวัสดีครับสวัสดีรอบค่ำนะครับผมสวัสดีรอบค่ำนะครับรอบค่ำวันอาทิตย์วัน แห่ง ชัยชนะ <laughs> ชัยชนะในการ เล่นหวยหรือเปล่าไม่แน่ใจหลายๆท่านน่าจะ ถูกหวยเลยเบอร์หรือเปล่านะครับวันนี้62ไหมฮะทำพิษไหมครับ62 26 62ใช่ไหม นะฮะวันนี้หลายๆท่านน่าจะชื่นมื่นนะครับสำหรับผมก็เสร็จเรียบร้อยหนึ่งลำนะครับผมลงแตะพื้นเรียบร้อยนะครับผมกับ 1.9 ป้ายแดงหอมๆนะครับป้ายแดงหอมๆเลยนะฮะวิ่งยังไม่ถึง100กิโลเลยนะครับผมคุณลูกค้าจาก ใกล้ๆนี่เองใกล้ๆร้านนะฮะคุณลูกค้าอยู่ใกล้ๆนี่เองก็อยู่ลำลูกกาคลอง4นะครับผมวันนี้มาจัดงานสติ๊กเกอร์สเต็ปยีราฟแคระนะครับกับยาง255 50 18นะครับ255 50 18ตอนนี้ เป็นเอาสเต็ปเดิมๆก่อนนะฮะหน้าเท่าเดิมหลังเท่าเดิมยังไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับความสูงของรถแต่ประการใดนะครับผม นะฮะเนี่ยมาดูล้อกันมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น TE37 งานสติ๊กเกอร์นะครับ นะฮะ9ครึ่ง10ครึ่ง ออฟเซ็ตก็ล้อหน้า25ล้อหลัง30ครับผม นะฮะ ล้นประมาณนี่ครับ ล้นประมาณ นิ้วนะประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วกว่าๆนิดๆนะครับกำลังสวยกำลังหล่อเลย นะครับสเต็ปนี้ก็เป็นสเต็ปยอดนิยมนะครับผม ปริมๆหน่อยๆนะครับเสร็จเรียบร้อยคุณลูกค้า ป้ายแดงหอมๆเลยไม่แน่ใจว่า อ๋อเห็นคุณลูกค้าบอกว่าออกไปแล้วงวดที่แล้วนะฮะนี่ป้ายแดงอย่างนี้เลยนะฮะ ใสๆนะครับติ๊กเกอร์แปะเสร็จเรียบร้อยอ่ะคันนี้พิเศษตรงที่ มีท่อ ออกท้ายได้สีนะครับ นะฮะเป็นแบรนด์ของ พี่บอย ECU นะครับผมเสร็จเรียบร้อยทั้งเส้นนะฮะใสๆหล่อๆแบบนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้ก็ก่อนที่จะไปฉลองหวยนะครับวันนี้แหละนะน่าจะถูกหวย นะฮะ ก็มาดูสิ่งสวยงามกันนะฮะฉลองหวยเสร็จเดี๋ยวไปดูแดงเดือดกันอีกนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวแขกรับเชิญหลบนะครับ แขกรับเชิญชอบมาเดินเล่นที่หน้าร้านผมเป็นประจำนะฮะ โอเคหล่อๆใสๆลำนี้ มา เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันนะครับภายในนี่หอมจริงๆนะครับภายใน หนังสีดำทั้งคันเลย เป็นไงฮะเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวฟังเสียงเดินเบาก่อนนะครับ ฟังเสียงเดินเบากันก่อน เสียงกรอแบบนี้ นี่ครับ ท่อออกท้ายได้สีนะครับท่านไหนที่มาเปลี่ยนยางแล้วอยากจบที่ท่อแจ้งได้เลยครับแจ้งความจำนงได้เลยเดี๋ยวจัดให้ โอเคฟังเสียงหน่อย โอเคนะฮะ มันก็จะฟีดแบบนี้นะครับผม เสียงจะฟีดแบบนี้ นะ 1.9 ใสๆครับมีทั้งออกท้าย ไดสี ออกท้ายที่เดิมนะครับหรือว่าจะเป็นหน้าเพลานะครับรอแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อย ราคาท่อต่อพี่นุกเกอร์นะครับราคาท่อถ้าหน้าเพลาอยู่ 2,400 ออกที่เดิมอยู่ 3,400 แล้วก็ออกท้ายไปได้สีแบบนี้อยู่ 3,000 อยู่ 4,400 นะครับผมพร้อมติดตั้งเลย นะครับเสียงแบบนี้เสียงหวานๆเสียงฟีดๆนะฮะเป็นเอกลักษณ์ของ 1.9 Blue Power เขาเลยนะครับผม โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะ วันนี้เมื่อกลางวันมีจัดส่งไปแล้ว1คันนะครับผม นี่คุณลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของ ฝาปิดดุมล้อนะครับฝาปิดดุมล้อแน่สีฟ้าสดใสนะครับส่วนอุปกรณ์ส่วนควบอื่นๆนะครับแถมนะฮะก็จะเป็นน็อตล้อปลอกกันสั่นฝาครอบเบรกนะครับจุบลมต่างๆนะฮะ ถอด ประกอบทวงยางใส่เรียบร้อยนะครับด้านหลัง นะครับ เราไม่แบ่งว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถออกป้ายแดงเราก็พ่นให้นะครับป้ายแดงเราก็พ่นสีดุมล้อให้เช่นเดียวกันนะครับผม นะขอบคุณพี่โจครับ อันนี้พี่โจจาก หนองบัวลำพูนะครับผมเจ้าตัวอยู่เกาหลีนะฮะพี่โจได้รับ ชุดล้อชุดท่อแล้วเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเตรียมหล่อกันนะฮะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะหรือหลายๆท่านที่มาติดตั้งที่ร้านก็ดีนะครับผมขอบคุณมากๆที่ให้ความกรุณานะครับมาเยี่ยมเยียนมาใช้บริการกันนะครับผม โอเคใสๆลำนี้รอๆพี่ๆนาท่านใดที่ขับ 1.9 Blue Power นะครับ อยากรออยากใสอยาก แนวๆแบบนี้มาเลยนะฮะมาเลยยินดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมทุกค่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ Isuzu อย่างเดียวนะครับทุกค่ายเลยนะครับเชฟโรเลตโตโยต้า นะครับวีโก้รีโวได้หมดจัดให้ นะครับจัดรอๆ จัดไปเลยจัดไปเลยนี่หน้าเขาหล่อจริงครับ โอเค อันนี้คุณลูกค้าเพิ่งรับรถนะครับเพิ่งรับรถแล้วก็มาเปลี่ยน ล้อแม็กเลยนะครับ ยางเดิมล้อเดิมรับ turn ครับทั้งล้อแม็กทั้งล้อกระทะนะครับผม นะฮะโอเค ใสๆแบบนี้นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เข้าด่านปลอดภัยครับปลอดภัยนะฮะปลอดภัยเข้าด่านแบบที่ไม่มีตำรวจนะครับปลอดภัยนะครับผมโอเคเนี่ยมาดูงานกันนะครับงานจะสีเข้มๆแบบนี้เลยนะครับขอบเงาๆได้เงาๆแบบนี้ นะครับผมตัวหนังสือปั๊มนูนๆแบบนั้นนะครับผม นะ เดี๋ยว หยอดแดงจะมาแล้วนะครับหยอดแดงพรุ่งนี้ มาถึงร้านนะครับพรุ่งนี้หยอดแดง พี่ๆท่านไหน ที่สนใจ T37 หยอดแดงพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับผม พรุ่งนี้เอามาลงสต็อก เยอะครับพรุ่งนี้ลงไว้เยอะเลยเพราะว่าเตรียมพร้อมความพร้อมไว้กับนาๆพี่ๆหลายท่านที่เตรียมจะรับรถช่วงปีใหม่หรือว่าจะเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เสียเวลานะฮะสละเวลาเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าหล่อๆสวยๆงามๆฝากติดตาม กันตลอดไปนะครับผมทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ